สวัสดีครับ YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kornzo X2 นะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึง 5 map ที่เคยโด่งดังใน Roblox แต่ตอนนี้เนี่ยกลับถูกลืมไปแล้ว ใครเคยเล่น map ไหนกันบ้างเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลย โดยผู้ที่สนับสนุนเราในวันนี้นะครับก็คือร้าน Red Shop มีไก่ตัน1บาทลงทุกวันเวลา4ทุ่ม ไก่ตัน0บาท ลงทุกวันศุกร์เวลา3ทุ่ม และยังมีสินค้าอื่นอีกมากมาย เอาเลยครับพวกคุณสามารถไปดูคลิปต่อกันได้แล้วไป map แรกเนี่ยเราเริ่มกันที่เกมซ่อนหาแล้วกันครับที่มีชื่อว่า Hide and Seek Extreme เป็นหนึ่งใน map ที่โด่งดังบน Roblox และยังคงได้รับความนิยมในผู้เล่นใหม่ที่ชอบแนวซ่อนหา ด้วยความเรียบง่ายและสนุกสนานที่ได้เล่นกับเพื่อนๆ map นี้สร้างโดยทีม 7775 เปิดตัวครั้งแรกในปี 2015 ประเภทของเกมเนี่ยก็จะเป็นแนวซ่อนหานะครับ ในแต่ละรอบจะมีผู้เล่นคนหนึ่งถูกเลือกให้เป็น It หรือก็คือผู้ตามหา ส่วนผู้เล่นที่เหลือจะมีเวลาเพียงไม่กี่วินาที เพื่อหาที่ซ่อนในแผนที่ขนาดใหญ่ เมื่อหมดเวลาแล้ว คนที่เล่นเป็นคนหาเนี่ยจะต้องออกตามหาผู้เล่นที่ซ่อนอยู่ให้เจอ หากคนที่ออกตามหาหาเจอครบก่อนหมดเวลาจะชนะไปครับ แต่ผู้เล่นที่เป็นคนแอบเนี่ยซ่อนได้นานจนหมดเวลา ฝ่ายที่ซ่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไปครับ ความพิเศษของ Hide and Seek Extreme เนี่ยจะมีแผนที่ที่หลากหลาย ความสามารถพิเศษของตัวละคร การปรับแต่งตัวละคร gameplay ที่เล่นง่ายแต่ท้าทาย สาเหตุที่เกมนี้ยังพอมีผู้เล่นอยู่บ้าง ก็คือความเรียบง่าย เหมาะสมกับผู้เล่นทุกวัยครับ ความสนุกที่มาจากการซ่อนแอบ Hide and Seek เป็นตัวอย่างของเกม Roblox ที่เน้นความสนุกแบบเรียบง่าย แต่ยังคงสร้างความประทับใจให้กับผู้เล่นเสมอ ใครอยากลองสัมผัสความสนุกแบบนี้ สามารถค้นหาและลองเล่นได้ใน Roblox เลยครับ และใน map ที่ 2 Meep City เป็นหนึ่งในเกมที่ได้รับความนิยมสูงสุดใน Roblox และเป็นเกมแนวโซเชียลที่ผู้เล่นสามารถใช้ชีวิตในโลกเสมือนจริงได้อย่างอิสระ สร้างโดยผู้พัฒนา Alex Newton เปิดตัวครั้งแรกในปี 2016 ครับ และเคยเป็นหนึ่งในเกมที่มีผู้เล่นจำนวนมากพร้อมกันใน Roblox ประเภทของเกมก็คือแนว roleplay จุดเด่นของเกมนี้คือผู้เล่นสามารถสร้างบ้านและตกแต่งบ้านของตัวเองได้ตามใจชอบ สามารถรับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงน่ารักที่เรียกว่า Meep มีกิจกรรมหลากหลายเช่น การตกปลา เล่นมินิเกม และปาร์ตี้กับเพื่อน จุดมุ่งหมายของเกมนี้คือไม่มีเป้าหมายที่ตายตัวครับ ผู้เล่นสามารถเลือกใช้ชีวิตในแบบตัวละครที่ต้องการ เช่น สร้างบ้านหรู หรือเข้าสังคมกับผู้เล่นคนอื่น ฟีเจอร์เด่นๆของ Meep City เนี่ยก็จะมีสัตว์เลี้ยง Meep ระบบตกแต่งบ้าน มินิเกมสนุกๆ ปาร์ตี้และเข้าสังคม เศรษฐกิจในเกม map Meep City เคยมีผู้เล่นพร้อมกันมากที่สุดถึงหลักแสนเลยนะครับในช่วงที่เกม peak เหตุผลที่ความนิยมลดลงเนี่ยก็เป็นเพราะว่าการสแปมและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในเกม การขาดอัปเดตสำคัญ และคู่แข่งใหม่ในเกมแนวเดียวกันนะครับ เช่น Brookhaven และ Adopt Me หากคุณอยากลองย้อนเวลากลับไปสัมผัส Meep City อีกครั้ง ตัวเกมยังคงเปิดให้เล่นอยู่ใน Roblox ลองเข้าไปสำรวจบ้านหลังเก่าของคุณได้ หรือลองสร้างความทรงจำใหม่ๆได้เลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ มาต่อกันที่ map ที่ 3 ครับ map Speed Run 4 เกมแนววิ่งผ่านด่าน รูปแบบการเล่นก็คือ ผู้เล่นจะต้องควบคุมตัวละครเพื่อวิ่ง กระโดด และผ่านสิ่งกีดขวางในแต่ละด่าน เกมเน้นความเร็วและความแม่นยำในการกระโดดครับ ไม่มีเวลาจำกัด แต่ผู้เล่นสามารถแข่งกับเพื่อนๆ เพื่อทำเวลาให้ดีที่สุด เป้าหมายของเกมนี้ก็คือผ่านด่านทั้งหมดให้สำเร็จมากกว่า 30 ด่าน แต่ละด่านมีความยากและความท้าทายที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จุดเด่นของ Speedrun 4 คือ แต่ละด่านจะมีธีมและดีไซน์ที่แตกต่างกัน เช่นธีมน้ำแข็ง ทะเลทราย อวกาศ ความหลากหลายของเกมนี้ทำให้มันไม่น่าเบื่อครับ การควบคุมที่ง่าย แม้ว่าเกมจะมีความท้าทาย แต่ระบบการควบคุมไม่ซับซ้อนทำให้ผู้เล่นสามารถลองเล่นได้ แม้ว่าผู้เล่นจะผ่านด่านทั้งหมดแล้ว แต่หลายคนยังกลับมาเล่นซ้ำเพื่อทำเวลาให้ดียิ่งขึ้น ความนิยมของ Speedrun 4 เป็นเกมที่เหมาะสมสำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่า การแข่งขันในกลุ่มเพื่อน เหมาะสำหรับการเล่นแบบ casual ไม่มีแรงกดดันจากระบบเกมที่ซับซ้อน ปัญหาที่ความนิยมลดลงเนี่ยคือขาดการอัปเดตใหม่ เกมยังคงใช้ด่านเดิมที่เปิดตัวมานานหลายปีทำให้ผู้เล่นบางส่วนเบื่อ และมีคู่แข่งที่ทันสมัยกว่า เช่น Tower of Hell และ Obby ต่างๆ ที่มาพร้อมกับกราฟิกและความซับซ้อนทำให้ดึงดูดผู้เล่นไป และอีกปัญหาที่ผู้เล่นลดลงก็คือ แม้ธีมของด่านจะหลากหลาย แต่กราฟิกไม่ได้การปรับปรุงให้ทันสมัยเท่ากับเกมอื่นๆ สำหรับผู้เล่นเก่าที่อยากกลับไปลองเล่น Speedrun 4 เนี่ย ตัวเกมยังเปิดให้เล่นฟรีใน Roblox คุณสามารถชวนเพื่อนมาแข่งขันกันได้ หรือท้าทายตัวเอง เพื่อผ่านด่านทั้งหมดให้เร็วที่สุด ใครเคยเล่น Speedrun 4 หรือคิดถึงด่านไหนมากที่สุด คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ Apocalypse Rising เป็นหนึ่งใน map Roblox ที่โด่งดังและเป็นตำนานในหมู่ผู้เล่นที่ชื่นชอบเกมแนวเอาตัวรอด และซอมบี้ เปิดตัวครั้งแรกในปี 2013 โดยถือเป็นเกมแนวซอมบี้แบบ Open World ที่มีอิทธิพลต่อเกมแนวเดียวกันใน Roblox อย่างมาก รายละเอียดของเกมนี้เนี่ยคือเกมแนวเอาตัวรอดจากซอมบี้ รูปแบบการเล่นก็คือ ผู้เล่นจะต้องเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้สำรวจแผนที่ขนาดใหญ่เพื่อหาอาวุธและทรัพยากร ต้องระวังไม่ใช่แค่ซอมบี้ แต่ยังต้องระวังผู้เล่นคนอื่น ที่อาจโจมตีเราเพื่อเอาทรัพยากรของเราไปนะครับ เป้าหมายของเกมนี้เนี่ยไม่มีแบบตายตัว แต่ผู้เล่นต้องพยายามเอาตัวรอดให้ได้นานที่สุด สามารถรวมทีมกับเพื่อนเพื่อสร้างพันธมิตร หรือเล่นแบบลุยเดี่ยวก็ได้ จุดเด่นของ map นี้ก็คือ แผนที่เนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ ระบบอาวุธและการต่อสู้ มีอาวุธหลากหลายประเภท เช่น ปืนพก ปืนไรเฟิล และอาวุธระยะประชิด ผู้เล่นสามารถปรับแต่งอาวุธ เช่น ติดกล้องเล็ง หรือกระบอกเก็บเสียงได้ครับ การเล่นแบบ PV PVE ผู้เล่นต้องต่อสู้กับทั้งซอมบี้ และผู้เล่นคนอื่น การตัดสินใจว่าจะไว้ใจใครหรือไม่ เป็นจุดที่เพิ่มความลุ้นระทึกให้กับเกมอย่างมากครับ ระบบทรัพยากรการเอาชีวิตรอด ผู้เล่นต้องหาอาหาร น้ำ และยารักษาโรคเพื่อรักษาสถานะของตัวละคร หากขาดทรัพยากรหรือโดนโจมตีจนบาดเจ็บ จะส่งผลต่อโอกาสรอดชีวิตของเราครับ ปัญหาและความยอดนิยมที่ลดลงของ map นี้เนี่ยก็คือ ขาดการอัปเดตเหมือน map อื่นๆครับ คู่แข่งที่ทันสมัยกว่า เช่น Project Lazarus เซิร์ฟเวอร์ที่ไม่เสถียร บางครั้งผู้เล่นพบปัญหากับเซิร์ฟเวอร์ที่ล่าช้าและมีบั๊กกราฟิกที่ล้าสมัย แม้ว่าตัวเกมจะมีระบบการเล่นที่ลึกซึ้ง แต่กราฟิกกลับไม่ดึงดูดใจผู้เล่นใหม่สำหรับใครที่อยากสัมผัสเกมนี้เนี่ย ตัวเกมยังเปิดให้เล่นและมีเวอร์ชันใหม่ที่เรียกว่า Apocalypse Rising 2 ซึ่งมาพร้อมกับการปรับปรุงกราฟิก และระบบการเล่นที่ดีกว่าเดิม ลองเข้าไปสำรวจ map นี้ดูครับ รับรองว่าคุณจะสนุกมากๆเลย และมาในเกมสุดท้ายครับ นั่นก็คือเกม Sword Fighting Tournament เป็นหนึ่งใน map สุดคลาสสิกของ Roblox เปิดตัวครั้งแรกในปี 2009 ครับ เกมนี้เป็นที่นิยมในหมู่ผู้เล่นที่ชื่นชอบการต่อสู้แบบดวลดาบ และการแข่งขันที่ใช้ทักษะและไหวพริบ ด้วยระบบการเล่นที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสนุกสนานทำให้ map นี้เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในเกมตำนานของ Roblox ไปโดยปริยายครับ ประเภทของเกมนี้เนี่ยก็คือเกมแนวต่อสู้ รูปแบบการเล่นก็คือผู้เล่นจะต้องดวลดาบกับผู้เล่นคนอื่นในรูปแบบทัวร์นาเมนต์ แต่ละรอบจะเป็นการจับคู่ 1v1 เพื่อหาผู้ชนะ ผู้ชนะในรอบสุดท้ายจะได้รับรางวัลเป็นคะแนน เป้าหมายของเกมนี้คือชนะการต่อสู้ในแต่ละรอบ และกลายเป็นผู้ชนะของทัวร์นาเมนต์ จุดเด่นของ Sword Fighting Tournament ก็คือระบบการดวลแบบ 1v1 ครับ การต่อสู้ที่วัดฝีมือและกลยุทธ์ของผู้เล่นทำให้เกมเต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้น แผนที่การต่อสู้ที่หลากหลาย ระบบการจัดอันดับเล่นได้ทั้งเดี่ยวและกับเพื่อน แม้จะเล่นคนเดียวคุณก็สามารถสนุกไปกับการแข่งขันได้ หรือจะชวนเพื่อนมาแข่งดวลดาบก็เพิ่มความสนุกไปอีกแบบ ความนิยมในยุคนั้นเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในเกม PVP ยุคแรกๆของ Roblox ที่ได้รับความนิยมมาก ระบบการต่อสู้ที่ใช้ทักษะและความรวดเร็วทำให้เหมาะสมกับผู้เล่นที่ชอบความท้าทาย และผู้เล่นจากทั่วโลกสามารถแข่งขันกันได้ในรูปแบบเรียลไทม์ปัญหาที่ทำให้มีความนิยมลดลงเนี่ยก็เหมือนกับเกมอื่นๆครับก็คือขาดการอัปเดต แล้วก็การแข่งขันจาก map ใหม่ๆ เกมแนวต่อสู้ PVP ใหม่เช่น Arsenal หรือ Bed War ดึงดูดความสนใจของผู้เล่นไป กราฟิกที่ล้าสมัย โดยการเปิดตัวตั้งแต่ปี 2009 กราฟิกของเกมไม่สามารถแข่งขันกับเกมยุคใหม่ใน Roblox ได้เลย ถ้าคุณเคยเล่น Sword Fighting Tournament แล้วชนะรอบชิงหรือคิดถึงดาบเล่มโปรด คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับสำหรับในวันนี้คลิปก็เอาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อผมเนี่ยจะได้มีเงินไปจ่ายค่าเทอมนะครับสำหรับวันนี้ไปเลยครับ จุ๊บมั่ว